ONE ลุมพินี 133 เสียงไม่ค่อยมีแต่ทีเด็ดก็ไม่ขาดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์มวย ONE และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ 133 นะฮะเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมอากาศเปลี่ยนเป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะ 132 กับ ONE Fight Night ที่ผ่านมาเนี่ยลุมพินีเนี่ยพอผ่านได้นะครับอาจจะมีถอนไปคู่นึงแต่ว่าก็มา 3 แพ้ 1 ส่วน ONE Fight Night เนี่ยทั้งถอนทั้งเปลี่ยนคู่ชกนะครับเหลือ 3 คู่นะของผมเนี่ยเราดันมาคู่เดียวนะครับโรมันเนี่ยพลิกนรกผ้าป่าคว่ำนะฮะโอ้โหน่าจะคว่ำกันหลายคนเหมือนกันผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเจอหมูเด้งเข้าไปโหดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มาเริ่มใหม่ครับกับ ONE ลุมพินี 133 คู่มวยที่ผมชื่นชอบจะมีคู่ไหนบ้างก็ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มที่คู่แรกครับคิริวซีซิกพบกับโทมะคุโรดะคู่นี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมาเปิดตัวในรายการด้วยการแพ้ทั้งคู่นะครับคิริวซีซิกเนี่ยแพ้ให้กับอเล็กสิงห์มาวินนะแพ้น็อกในยกที่ 1 กติกามวยไทยส่วนโทมะคุโรดะเนี่ยแพ้คะแนนให้กับอดัมสอเดชพันธ์นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งสไตล์มวยเนี่ยคิริวซีซิกก็สไตล์แบบรัสเซียครับอาวุธหลากหลายเวลาออกได้เป็นชุดออกหมัดได้เร็วมี 1 2 3 มีแข้งตามนะครับตอนที่เขาต่อยไฟแรกกติกามวยไทยเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหมัดออกได้เร็วและได้เป็นชุดดีเรื่องหมัดมวยเนี่ยรัสเซียโหดอยู่แล้วนะครับแต่ระบบการป้องกันตัวเท่าที่ดูก็หลวมพอสมควรนะอายุยังน้อยประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนโทมาคุโรดะเนี่ยอดีตแชมป์ K1 ก็ไม่ธรรมดาเลยดีกรีเนี่ยในไฟแรกที่มาเปิดตัวแพ้ให้กับอดัมสอเดชพันธ์ไปเนี่ยก็สำหรับผมมองว่าไม่ได้แพ้ขาดอะไรนะอาจจะแพ้แข้งโดนแข้งเยอะไปหน่อยแต่สไตล์การต่อยเนี่ยถือว่าดูดีเลยซึ่งผมค่อนข้างชื่นชอบนะเจ้าโทมะคุโรดะเนี่ยค่อนข้างนิ่งเลยเป็นมวยซ้ายที่ดักออกอาวุธได้แม่นยำได้ลุ้นดีนะครับแข้งเนี่ยก็ออกได้จัดเช่นเดียวกันที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นความนิ่งนั่นแหละไม่ค่อยมีลูกตื่นตระหนกตกใจให้เห็นเลยนะครับอายุเพิ่ง 24 ปีเองสมดีกรีกับแชมป์ K1 นั่นแหละครับถึงแม้ว่ามาเปิดตัวไฟแรกอาจจะไม่สวยหรูเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไฟที่ 2 ผมว่าอาจจะดูดีขึ้นนะและคู่นี้เนี่ยผมชื่นชอบไปทางด้านโทมะคุโรดะอดีตแชมป์ K1 นะฮะผมยังคงชอบความนิ่งความชัวร์ของเจ้าโทมะคุโรดะถึงแม้ว่าคิริวชิชิกเนี่ยจะออกอาวุธต่อเนื่องกว่าและด้วยความเป็นรัสเซียเนี่ยอาจจะได้ลุ้นมากกว่านะสไตล์หมัดเนี่ยแต่โทมะคุโรดะนิ่งจริงๆครับถ้าดักซ้ายแม่นๆเนี่ยได้ลุ้นแน่นอนเพราะคิริวก็ไม่ได้ระบบการป้องกันตัวดีอะไรและประสบการณ์ก็ยังไม่ได้เยอะพอสมควรโทมะคุโรดะค่อนข้างเป็นต่อในเรื่องประสบการณ์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่โทมะคุโรดะน่าจะแจ้งเกิดได้ในไฟต์นี้รอชมรอเชียร์ครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านเพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่ไซทองพบกับอายูบเอลคัตราวีนะครับผมคู่นี้เนี่ยก็มาเปิดตัวในรายการคนละไฟทั้งคู่นะครับแต่ว่าฟอร์มสวนทางกันนะเพชรเขากระโดงหรือว่าเดินชนเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนชื่อนะไฟแรกเนี่ยแพ้น็อกเอาท์ให้กับอาลาวดีรามาซานอฟนะครับจอมเก๋าในรายการ ONE นะครับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทซึ่งเพชรเขากระโดงหรือเดินชนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าพอมาพลาดจังหวะเดียวเท่านั้นแหละใกล้จะจบยกอยู่ละโดนหมัดอาลาวดีรามาซานอฟไปถึงกับน็อกไปเลยเจ้าเพชรเขากระโดงเนี่ยเป็นเด็กที่รูปร่างสูงยาวครับสูง 190 เลยหน่วยก้านดีสไตล์การต่อยอาวุธครบเครื่องออกได้น่ากลัวมีความคล่องแคล่วพอสมควรนะครับวงในเนี่ยตีเข่ามันตีเข่าได้ลุ้นแน่นอนอาจจะขาดประสบการณ์อยู่บ้างแหละแต่ว่าน่าจะมีอนาคตที่ดีได้นะผมว่าส่วนอายุบเอลคาร์ราวีเนี่ยก็มาเปิดตัวด้วยการชนะน็อกเอาท์นะฮะเป็นการชนะ TKO นักชกญี่ปุ่นไปนะรายนี้เนี่ยอายุ 20 ปีเหมือนกันครับส่วนสูงอาจจะน้อยกว่าสูง 180 แต่ว่าสไตล์การต่อยเนี่ยอาวุธครบเครื่องเหมือนกันหมัดดุมากๆเป็นมวยที่บู๊ดุดันเดินออกอาวุธเดินเตะเดินต่อยตลอดศอกก็ได้เข่าก็ดีนะครับทำได้ทุกอย่างเลยหมัดเนี่ยออกได้โหดออกได้แม่นยำนะครับน่ากลัวเลยทีเดียวยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับชนะน็อกไปในยกที่ 2 เท่านั้นแต่เห็นแต่ความดุดันของอายุบเอลคาราวีนะมาจากโมร็อกโกเนี่ยหมัดมวยดีเหมือนกันนะครับคนชาตินี้และคู่นี้ผมมองว่ามองยากเหมือนกันนะใครโดนก็มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันถ้าความเป็นมวยไทยชั้นเชิงเนี่ยเพชรเขากระโดงเนี่ยก็น่าจะดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะอายุเท่ากันส่วนอายุเอลคัตดาวีเนี่ยผมว่าวงนอกหมัดได้ลุ้นแน่นอนและกล้ามเนื้อค่อนข้างดีนะครับดูดีกว่าเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะเตี้ยกว่าเล็กน้อยก็ไม่เล็กน้อยนะ10 เซนเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นวงนอกเนี่ยอายุได้ลุ้นแน่นอนแต่ถ้าเข้าวงในเมื่อไหร่เนี่ยเพชรเขากระโดงอย่างที่ว่าไปครับวงในเนี่ยตีเข่าได้ลุ้นแน่นอนนะครับตีได้แรงตีได้เจ็บช่วงชกที่ยาวกว่าเนี่ยทำให้ตีได้ง่ายมากขึ้นแต่จะเข้าถึงวงในหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะจริงๆคู่นี้ผมก็อยากเอาใจช่วยเพชรเขากระโดงนะครับผมเพราะว่าดูทรงดูเชิงเนี่ยน่าจะมีอนาคตที่ดีเลยแต่ว่าขอเลือกเชียร์ไปที่อายุบเอลคาร์ราวีดีกว่านะครับผมเพราะว่าหมัดดุจริงๆออกหมัดได้น่ากลัวจริงๆชั้นเชิงอาจเป็นรองแต่ว่านี่มันกติกา ONE นวมเล็กเปิดนิ้วนะฮะถ้าโดนก็ร่วงแน่นอนแต่คู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสนุกแน่นอนนะฮะอยู่ที่แผนแล้วแหละว่าจะมาแผนไหนกันเพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์กันนะครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับซามันดาคาซานอฟคู่นี้เนี่ยชาติพยัคฆ์เราคงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายนะครับฟอร์มในรายการเนี่ยก็โหดใช้ได้เลยชนะมาตลอดจนมาโดนดับฝันไฟล่าสุดในรายการ ONE นั่นแหละแพ้น็อกให้กับรามาดานออนดาร์ไปนะครับอดสัญญา ONE ใหญ่ไปเลยนะหลังจากไฟนั้นก็เห็นไปต่อย5ยกก็แพ้นะครับผมไปตามดูก็ฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยอาจจะเพราะว่าร้างเวที5ยกไปนานหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าความดุดันในรายการ ONE เนี่ย ไม่มีเลยนะครับในต่อย 5 ยกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเสียความมั่นใจหรืออะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าแพ้น็อกให้รามาดานแบบเนี้ยโดนดับฝันแบบเนี้ยไปต่อย 5 ยกอีกก็แพ้อีกนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรนะถ้าความโหดความดุดันความแม่นยังอยู่ก็ยังคงได้ลุ้นเหมือนเดิมนั่นแหละครับหมัดของชาติพยัคฆ์หวังนับหวังน็อกได้อย่างแน่นอนนะฮะส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับซามันดาคาซานอฟนักชกจากอุซเบกิสถานนะครับผมไปดูฟอร์มมาในรายการ RWS นะเท่าที่ดูก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษนะผมมองว่าอย่างนั้นเลยอาจจะมีความเร็วมีสเต็ป footwork สไตล์อุซเบกิสถานแหละสลับกาดซ้ายขวามีลูกเตะมีท่ายากนี่มีหมดเลยการออกหมัด 1 2 3 ออกได้รวดเร็วดีแต่ว่าความแม่นยำผมมองว่า อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะอาจจะยังไม่ได้เก่งระดับพวกอัสลามจอนอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ามาต่อยนวมเปิดนิ้วแบบนี้อาจจะโหดก็เป็นได้นะพวกสเต็ป footwork เร็วๆแบบนี้ได้ลุ้นแน่นอนนะครับและเท่าที่ดูมาเนี่ยเวลาโดนแข้งมวยไทยเนี่ยก็เซเหมือนกันนะใน RWS เนี่ยผมมองว่าชั้นเชิงมวยไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความหลากหลายความเป็นมวยต่างชาติสเต็ป footwork อะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวขาดให้ความแม่นยำของอาวุธนั่นแหละผมมองว่าเป็นอย่างนั้นเลยคู่นี้ตอนแรกผมมองว่าชาติพยัคฆ์ก็น่าจะไม่ได้ยากเกินไปนะเพราะว่าความแม่นยำของหมัดเนี่ยผมมองว่าชาติพยัคฆ์ดูดีกว่าด้วยซ้ำและประสบการณ์ในรายการ ONE เนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่าเลยแต่ผมก็มาติดตรงเรื่องที่ความมั่นใจนั่นแหละครับว่าจะถดถอยหายไปหรือเปล่าเพราะว่ามันแพ้น็อกในรายการไฟดับฝันแล้วก็ไปแพ้ใน 5 ยกอีกถึงแม้ว่าซามันดาคาซานอฟผมอาจจะยังมองไม่เห็นจุดเด่นที่ชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะหลักๆเลยก็คือความแม่นยำของอาวุธนั่นแหละและเชิงมวยไทยอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ความเร็วของเขานี่แหละแล้วถ้าได้มาใส่นวมเล็กเปิดนิ้วแบบเนี้ยผมว่าจะน่ากลัวนะครับจะคล้ายๆพวกอัสลามจอนพวกนั้นแหละมีความเร็วสลับกาดซ้ายขวาเร็วๆแบบเนี้ยอยู่ที่แผนนั่นแหละครับสภาพร่างกายสภาพจิตใจทุกอย่างเนี่ยต้องดูกันหน้างานเลยนะฮะคู่นี้ถ้าวัดวงนอกกันเนี่ยก็ยังมองชาติพยัคฆ์ดูดีกว่าอยู่นะและยิ่งถ้าเข้าวงในได้หรือสาดแข้งเยอะๆได้เนี่ยชาติพยัคฆ์ก็ยิ่งดีกว่าไปเยอะเลยเพราะตามฟอร์มที่เห็นนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับผมวัดใจเชียร์ไปที่น้องใหม่อย่างซามันดาคาซานอฟแล้วกันนะฮะถึงแม้ว่าผมอาจจะมองว่าเขายังไม่แม่นยำเท่าที่ควรแต่ว่าความเร็วและสเต็ป footwork สลับกาดซ้ายขวานี่แหละผมคิดว่าอาจจะมีประโยชน์กับเขาในรายการ ONE นะครับและหมัดที่ผมมองว่าอาจจะยังไม่แม่นยำเท่าที่ควรเนี่ยแต่ว่าเขาออกได้เร็วเขาออกได้ถี่ออกได้เป็นชุดดีถ้ามาใส่นวมเล็กแล้วเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่ซามันดาคาซานอฟน้องใหม่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนจะชนะหรือโดนน็อกก็ค่อยว่ากันไปนะครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านสานิตเอกเมืองนนท์พบกับวาเลรี่สตุนการีคู่นี้เนี่ยสานิตเราก็เห็นฟอร์มมาแล้วนะครับ3ไฟเรียกได้ว่าดูดีมีอนาคตเลยทีเดียวผมชื่นชอบมากๆอาวุธครบเครื่องออกได้ฉลาด2ไฟแรกเนี่ยกดน็อกนักชกเมียนมาและญี่ปุ่นไปเลยนะฮะถึงแม้ว่าไฟล่าสุดเป็นการชนะคะแนนเอกฉันท์สิงห์โดมทองไพแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าตาแฟนมวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามาดูเชิงกันเยอะไปหน่อยแต่ก็ชนะมาได้นะครับโดยรวมผมก็ยังคงชอบสานิตอยู่เพราะว่าค่อนข้างฉลาดออกอาวุธได้ถูกจังหวะรู้ว่าจังหวะไหนควรใช้อาวุธอะไรนะครับอย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปที่สานิตมาต่อยผมจะชอบบอกว่าไปอยู่ไหนมานะตอนนี้อายุก็30 ปีแล้วนะครับเสียดายที่ไม่มาเร็วกว่านี้กระบี่ไม่หมูนะจ๊ะอะไรทำนองนั้นนะฮะเรื่องกติกามวยไทยหายห่วงครับยิ่งได้ต่อยกับต่างชาติแล้วผมว่าน่าจะเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าไฟล่าสุดนะครับส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับวาเลรี่สตรุนการีนะครับผมโอ้โหชื่ออ่านยากจริงๆเป็นชาวมอนโดวานะฮะตอนแรกผมก็มึงใครวะเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละแต่เท่าที่รู้มาเนี่ยซ้อมอยู่ค่ายเวนัมนะครับผมอยู่กับเมดิซาตูพอไปดูฟอร์มแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าจี๊ดจ๊าดมากๆนะฮะการออกอาวุธเนี่ยรวดเร็วมากๆ1 2 3 เตะ1 2 3 เตะหมัดชุดเนี่ยน่ากลัวสุดๆเลยไม่รู้เอาความเร็วมาจากไหนนะครับคล่องแคล่วว่องไวจริงๆเท่าที่ดูมาเนี่ยเขาน่าจะเป็นสายคิกบ็อกซิ่งนะครับวาเลรี่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามาต่อยมวยไทยเนี่ยอาวุธมวยไทยพวกเข่าพวกศอกเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนหรือจะทำไม่ได้เลยอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าซ้อมอยู่ค่ายวีนัมเนี่ยก็มาตรฐานอยู่แล้วครับก็น่าจะรับคมอาวุธมาอย่างดีแหละเพราะว่าความเร็วและการออกหมัดของเขาเนี่ยน่ากลัวสุดๆไปเลยแต่ว่าท้ายสุดคู่นี้ผมก็ยังคงชอบสานิตเอกเมืองนนท์นะครับด้วยความที่เป็นกติกามวยไทยนั่นแหละความเร็วอาจจะเป็นรองวาเลรี่เป็นรองแน่ๆเลยเท่าที่ดูมาเนี่ยแต่ว่าแข้งเข่าศอกเนี่ยผมว่าดีกว่าแน่นอนครับเตะดักไปหนักๆเนี่ยเร็วแค่ไหนก็น่าจะเอาไม่อยู่นะแต่ถ้าสานิตช้าเกินไปมีจังหวะพลาดเนี่ยโดนหมัดชุดวาเลรี่เข้าไปเนี่ยผมว่าล่วงได้เลยนะเพราะว่าออกได้ต่อเนื่องและได้น่ากลัวจริงๆแต่นั่นแหละครับผมกติกามวยไทยผมก็ยังคงให้สานิตแต่อย่าไปแลกหมัดกับเขาเชียวถ้าแลกหมัดก็ตัวใครตัวมันนะฮะเพราะฉะนั้นก็รอชมกันครับว่าคู่นี้ จะจบลงอย่างไรนะครับ มากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นทางด้านป้อมเพชร PK แสนชัยพบกับเกรเกอร์ทอม คู่นี้ป้อมเพชรเนี่ยก็เพิ่ง rematch กับยอดเหล็กเพชรไปนะครับชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ไปไฟแรกที่เจอกันเนี่ยก็แพ้คะแนนไม่เอกฉันท์นะจริงๆสำหรับผมผมมองว่าผลการแข่งขันมันน่าจะสลับกันนะครับไฟแรกเนี่ยป้อมเพชรน่าชนะมากกว่าและไฟล่าสุดเนี่ยป้อมเพชรก็น่าแพ้นะครับแต่ก็มันจบไปแล้วนะฮะสไตล์การต่อยของป้อมเพชรเนี่ยเราก็รู้กันดีครับเดินชนตลอดออกอาวุธตลอดเหมือนกันไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันแต่ว่าผมมาชอบป้อมเพชรในเวอร์ชั่นที่ต่อยกับยอดเหล็กเพชรนะคือ อาวุธหลากหลายครับ ออกซ้ายออกขวามีหมัดแยบรบกวนออกอาวุธได้ทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกออกตลอดเลย ซึ่งมันค่อนข้างดูดีเลยมันดูหลากหลายดีนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นป้อมเพชรแบบเดินชนเดินฟันศอกเดินต่อย เดินเตะอะไรทำนองเนี่ยจะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า 2 ไฟที่ต่อยกับยอดเหล็กเพชรเนี่ยค่อนข้างแพรวๆพอสมควรเลย ถ้ายังเอาฟอร์มแบบนั้นมาต่อยอีกเนี่ยผมว่าก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะ มาเจอกับต่างชาติแบบนี้ ใช้ความหลากหลายอาวุธมวยไทยความเป็นมวยไทยที่มีมากกว่ามาสู้เนี่ยได้ลุ้นแน่นอนนะครับสำหรับป้อมเพชร ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับเกรเกอร์ทอม นักชกสกอตแลนด์วัย 25 ปีนะครับ มาต่อยในรายการเนี่ยชนะน็อกเอาท์นักชกญี่ปุ่นไปนะ ก็เป็นปีกว่าแล้วนะครับ หลังจากนั้นเกรเกอร์ทอมเนี่ยไปต่อยไทยไฟท์นะครับ ไปเดินสายไทยไฟท์เลย สไตล์การต่อยเนี่ยก็ค่อนข้างดุดันเลยนะ ตั้งแต่ไฟท์แรกที่มาต่อยในรายการ ONE เลย เป็นคนที่อาวุธหนักแรงครับ หมัดแรงศอกแรง เดินชนตลอดเหมือนกัน หน่วยก้านเนี่ยเหมือนกับนิโคคาริโลนั่นแหละครับ มาจากสกอตแลนด์เหมือนกัน ปกติเราจะเห็นมวยต่างชาติเนี่ยหมัดโหดหมัดดุใช่ปะแต่ว่าเกรเกอร์ทอมเนี่ยผมมองว่าเป็นคนที่ชอบใช้ศอกมากๆนะครับ เดินฟันศอกต่อเนื่องเลย ตั้งแต่ในรายการ ONE ไปต่อยไทยไฟท์ก็ยังคงชอบใช้ศอกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหมัดเขาเนี่ยได้ลุ้นเหมือนกันหนักแรงมากๆนะฮะ และอาวุธอื่นๆของเกรเกอร์ทอมเนี่ยก็มีครบครับ เตะแรงเหมือนกันวงในก็ตีเข่าได้ ตัวค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียว และมีความอึดถึกทนพอสมควรเลย แต่เกรเกอร์ทอมเนี่ยเท่าที่ผมดูความเร็วอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่มวยที่มีความเร็วอะไร เน้นเดินชนเดินบู๊ตลอดนะ ถ้ามีความเร็วเนี่ยน่าจะโหดมากๆเลยนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าดูดีนั่นแหละครับเกรเกอร์ทอมอาวุธได้ลุ้นแน่นอน และคู่นี้ครับผมมองว่าดูยากพอสมควรนะ เพราะเจ้าเกรเกอร์ทอมเนี่ยก็ไม่ได้ต่อยในรายการมาเป็นปีกว่าแล้วไปต่อยไทยไฟท์นู่น อาวุธถึงแม้ว่าจะหนักแรงแต่ก็ยังคงมีความช้า ส่วนป้อมเพชรเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยก็อาวุธหลากหลายออกได้หลากหลาย ดูเนียนตาดูเพลินตาดีจริงๆ แต่ถ้าโดนอาวุธหนักอย่างเกรเกอร์ทอมเนี่ยจะร่วงหรือเปล่านั่นแหละจะทนได้หรือเปล่า เพราะว่าเกรเกอร์ทอมเนี่ยก็มาใหญ่เลยนะครับผมช่วงบนนี่หนามากๆ ส่วนสูงเนี่ยก็มีมากกว่า แต่คู่นี้น่าจะมันครับ เพราะว่าป้อมเพชรก็เป็นคนที่เดินสู้ตลอดเหมือนกัน กัดฟันสู้เหมือนกัน และท้ายสุดครับเลือกเชียร์ไปที่พ่อหนุ่มสกอตแลนด์เกรเกอร์ทอมดีกว่านะฮะ มีความอึดถึกทน อาวุธหนักแรงทุกลูก ศอกฟันได้ดี หมัดหนักอยู่แล้ว ช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าโดนแล้วสะดุ้งแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าเกรเกอร์ทอมเนี่ยต่อยป้อมเพชรไม่ร่วง ไม่ได้นับไม่ได้น็อกเนี่ยผมมองว่ามีสิทธิ์แพ้คะแนนสูงเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่พูดไปครับ ความเร็วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และป้อมเพชรเวอร์ชั่นใหม่นี้ก็มีออกซ้ายออกขวาออกอาวุธได้ต่อเนื่องตลอด มันอาจจะเป็นแต้มต่อได้นะ ถ้าไม่โดนนับโดนน็อก เพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์ครับ คู่นี้น่าจะแลกอาวุธกันแบบต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ONE ลุมพินี 133 คู่มวยที่ผมชื่นชอบ เพื่อนๆพี่ๆชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จริงๆก็มีอีกหลายคู่นะที่ชื่นชอบอย่างพวกสันเพชรอย่างเงี้ย เพชรเมืองศรีอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาแค่นี้พอนะครับ ถ้าเยอะกว่านี้ไม่ค่อยรอดนะครับร่วงหมดอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเอาน้อยๆดีกว่า เวลาแพ้มามันจะได้ไม่ค่อยเสียหน้าเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.